โอ้โห หนาวมาก วันนี้อยากแคมปิ้ง นี่ไงมีหิมะ ตั้งแคมปิ้งตรงนี้เลย วิวหันเข้าบ้านเรา คือว่าเยื้องๆ วันนี้วันสิ้นปีนะ ก็เลยอยากจะตั้งแคมป์กัน เพราะมันมีหิมะ ดูบุกลิน บุกลิน บุกลิน เฮ้ย หนาวมากเลย น่าจะ-9 องศานะวันเนี้ย
Schlittschuhlauf.
พอพี่มาเขาขำนะ ว่าเราจะทำกันจริง ๆ ใช่ไหม บุกลิน หนาวไหมบุกลินหนาวไหมคะ บุกลินหนาวไหม เต็นท์กับหิมะครั้งแรก
Ach so, aber der Rest ist hier. Ja.
ตอนนี้โบก็กางเต็นท์เสร็จแล้วนะคะ ไม่หนาวเลย เหนื่อย ก่อไฟนะคะ Happy New Year. ไม่ใช่ เดี๋ยวเราจะเอาเบียร์ไปแช่ในหิมะกันนะคะ จะได้เย็น ตู้เย็น ตู้เย็นธรรมชาติ จะเที่ยงคืนแล้วนะคะ ไม่มีพระจันทร์แล้ว ตอนแรกมีพระจันทร์ ตอนนี้พระจันทร์ไม่มี แล้วก็มองดูบนบ้านนะ เราจะกลับขึ้นไปนั่งบนบ้านนะคะ คงไม่นอนในเต็นท์นะ ไม่ไหวนะคะ หนาวเกิน -9 องศาได้ เรามารอเคาท์ดาวน์พร้อมกันนะคะ คุณมาร์ค ปีที่แล้วเราไปเคาท์ดาวน์ in Thailand แต่ปีนี้เราเคาท์ดาวน์ที่เยอรมัน
Happy New Year in Thailand.
<laughs> เราก็ดูช่องถ่ายทอดสดทางทีวีนะคะ ที่เยอรมัน คุณมาร์ค
ฮะ
ก็ยัง Happy New Year.
Noch nicht.
เอ้า 7 6 แล้ว 4 3 Happy New Year. Happy New Year, baby. Happy New Year ค่ะ Ich liebe dich.
Ich liebe dich auch.
แบบบ้านเรา โอ้ อะ จุดหมดอะแถวเนี้ย คือแบบ โอ้โห ซุปเปอร์ <laughs> โอเค ก็ โอ้โห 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 ว้าว <laughs> Super my god ดูข้างบ้านเรานะ <laughs> service ดีมากๆ <laughs> โอ้โห โอ้ยังมีอีกนะ โอ้โห ยังมีอีกนะ ข้างบ้านจัดให้เต็มๆนะคะ ข้างบ้านบอกเอาไป เอาไป ข้างบ้านบอก วู้ข้างบ้านบอกเอาไปให้เต็มที่ เอาไปเลย โอ้โห โอเค โอเค โอ้โห